สวัสดีครับพบกับภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยวันนี้เราจะมาแชร์ บางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นความเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ต้นนี้เป็นมะม่วงฟ้าลั่นครับปลูกไว้ประมาณ สัก20 ปีแล้วครับเนี่ยฮะลำต้นก็ประมาณนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมมันไม่เคยออกลูกให้ผมกินเลยนะ มันไม่เคยออกลูกเลยไม่เคยออกลูกนะผมพยายามตัดแต่ง กิ่งแล้วมันก็ไม่ออกครับแต่ปีนี้ครับผมขู่มันครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ผมบอกว่า ถ้าตัดแต่งกิ่งข้างๆแล้ว ที่มันบังแสงเนี่ยข้างๆครับเมื่อก่อนมันจะมีขนุนอยู่ ฝั่งนี้ก็จะมีขนุนอยู่ผมตัดขนุนทิ้งเลยผมจะดูให้มันโดนแสงก็ทำต้นให้โป่ง ทำต้นให้โป่งแล้วแต่ตอนนี้มันแตกกระทึบใช่ไหม เราก็บอกว่า ถ้าเองไม่ออกลูกให้ข้าปีนี้ข้าจะโค่นทิ้งให้หมดเลยท่านผู้ชม <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ มันก็ออกดอกให้ครับปีนี้มันออกดอกเป็นปีแรกนะ เนี่ยฮะ เกือบ20 ปีครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะไม่ใช่ทำคลิปเล่นๆนะคือเราตั้งใจ ผมก็ลองใช้สูตรที่ว่าฉีดไอ้นู่นฉีดไอ้นี่ให้มันออกมันก็ไม่ออกนะฮะแต่ปีนี้มันออกดอกแล้วนี่ออกแล้วแล้วมันก็ออกหลายช่อด้วยตอนแรกมันออกมาแค่ช่อเดียวคือช่อนี้เดี๋ยวพาไปดู นี่ ช่อนู้นครับเห็นไหม นี่ออกช่อนี้ นี่ ออกมา แต่ก็ผมก็พวกเนี่ยออกมาช่อนี้ช่อเดียวครับผม ผมก็บอกว่าช่อเดียวไม่พอนะถ้าช่อเดียวก็โค่นทิ้งอยู่ดีเนี่ยนี่ฮะ เห็นไหมเห็นออกมาช่อเดียว ผมก็บอกว่าถ้าออกช่อเดียวผมโค่นทิ้งแน่ พอสักระยะหนึ่งโอ้ยตัวเบ้อเร่อเลยนะเห็นไหม นู่นถ่ายทำคลิปอยู่ตัวอะไรอยู่บนต้นไม้เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยฮะ เราก็บอกว่าถ้าคุณไม่ออกให้ผมนะผมตัดแน่ถ้าผมจะปลูกขนุนแล้ว ไม่เอาแล้วเพราะผมไม่อยากขนุนปลูกง่ายฟ้า แล้วสุดท้ายเขาก็ออกมาเลยครับดอกเนี่ย ผลิเต็มต้นเลยครับผมเนี่ย นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ แต่ผมจะมีอีกคลิปหนึ่งที่ทำให้มันออกดอกดี เนี่ย คือเราไม่ได้ใส่ใจมันเนี่ยเราปลูกแล้วก็ แต่เน้นแต่ขนุนอย่างเดียวอันนี้ก็ปลูกเล่นๆไว้ ก็เลยคูมัน มันก็เลยออกดอกให้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะติดลูกกี่ลูกนะ เดี๋ยวว่าผมนะคลิปนี้เป็นเรามาแชร์กันขำๆแบบว่าบางทีเราก็ อารมณ์แบบว่ากูจะโค่นมึงทิ้งแล้วแหละ มึงไม่ออกให้กูอ่ะ ประมาณนี้ครับผม เคล็ดลับสุดยอด สูตรโบราณทำ มะม่วงให้ออกดอกออกลูกโดยการขู่มันครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ อย่าเลียนแบบโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแสดงว่าเขาไม่อยากตายไง เพราะเราจะโค่นทิ้งแล้วโอเคครับ